เปิดประเดิมด้วยการเป็น innocent แล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยมีเสียงฆ่าเกิดขึ้นละ แต่ว่า Tapthai เนี่ยยังไม่รู้ทีว่าใครเป็นฆาตกร โอเค เราจะตามสืบคดีนี้ไปทุกคน Tapthai ก็จะเก็บเหรียญพังนะ ตอนนี้เนี่ยก็มีอีเวนต์ฮาโลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อีเวนต์วาเลนไทน์แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วเนาะเพราะนี่เนี่ยก็ปาไปมีนาแล้วเกิดจะครบรอบ คือมันเลยวันที่14มาแล้วอะ ก็1เดือนแล้วที่มันวาเลนไทน์ไป แล้วทำไมคนนั้นมันไปอยู่ตรงนู้นวะ เอ้า โปรเหรอ ทำไมมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้อะ ฆาตกรคือคนนั้นนะทุกคน แล้วมันไม่ฆ่ากันด้วย เอ้า แล้วมันเป็นบิน ไอเชี่ยโปร ไอสัตว์ มึง อะไรมึง เฮ้ย ทำไมมันกระโดดสูงจังวะ เฮ้ย โปร เฮ้ย โปร โปร ทะลุกำแพงมาเลยอะ แล้วไอ้สองคนนั้นอะไม่ฆ่ากันด้วยนะ ไอ้เชี่ยโปร แม่งทะลุกำแพงมาเลย เผลอๆอะปืนไปตกอยู่ที่กับไอ้โปรอีกคนหนึ่งแล้ว มันไม่ฆ่ากันได้ไงสองนั้นอะ ตายไปอีก2คน อุ้ย เสียงมันบินมาแล้วมันเอามีดมาฟันนะไป ไอเชี่ยโปร เดี๋ยวจบตอนนี้ย้ายเซิร์ฟกันครับทุกคนมา ไม่กล้าเดินออกไปอ่ะ กลัวมันฆ่า มันอยู่ตรงนู้นอยู่เลย เฮ้ยมัน เฮ้ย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  อย่านะเว้ย อยู่ดีออกมาจากคอนกรีตนี่แม่งกูตายไอสัตว์ เหลือใครบ้างวะ ก็เหลือตะไคร่กับอีเจนี่2ตัวเนี่ย สภาพเผลอๆมันคอบอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้คนนึง ใช่ไหม ใช่ไหม กูรู้ ทำเป็นเดินตามจะบอกจะฟ้อง ไม่ได้แอมกูหรอก 90 เลยเวน อุ้ย ตอนนี้อภัยได้เป็นนายอำเภอ แต่คือถ้าภัยจะอยู่ได้ถึงยิง hunter ไหม แล้วทุกคนดูด่านนี่ ถ้าภัยไม่อยากเป็นนายอำเภอในด่านที่จะเป็นแบบนี้เลยอะ ฆาตกรเป็นใคร ไม่อยากตายด้วยไม่ใช่อะไร มีคนเดิน slow motion หรือว่าน้ำเงินจะเป็น อย่าฆ่ากูคนแรกกันนะ กูขออะ ถ้ากูเป็นนายอำเภออย่าฆ่ากูเลย ขออนุญาตอยู่ห่างๆก่อนนะ โอเคเห็นแล้วใครเป็น ยิงไม่ได้ด้วยมันไอ้นั้น เออ ชื่นใจขึ้นมาหน่อย แหลกแหลกแหลก เออ แหลกจ้ะ ไม่เป็นไรเนาะ เล่นในทรสก็อย่างนี้แหละ มา ทุกคน ถ้าใครได้เป็นนายคือถ้าไปสามารถยิง hunter ได้ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าถ้าเกิดว่ากูตาย กูอายคนนะไม่ใช่อะไร เออ <chuckles> กูอายคน ถ้ากูยิงกูก็งั้นแต่ถ้าเกิดว่ากูตายกูอายคนไม่ใช่อะไร เออ ช็อตนั้นที่กูยิงไม่ได้กูตัดออกครับ เพราะกูอายคน Loading map ต่อไปนะทุกคน ไม่น่าได้เป็นอะไรวะ ไม่น่าได้เป็น murder หรอก ด่าน house ซะด้วย เฮ้ย ตาที่3ครับทุกคน ไอ้เจนี่มึงเป็นอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากอยู่ใกล้ๆกลัว ไอ้นี่แม่งกระโดดอย่างเดียวเลย ใครเป็นวะ เขาฆ่ากันด้านในอ่ะ ศพที่2ละ เดินตรงนี้หน่อยดีกว่า เขา เอ้า ปืน ใครเป็นอ่ะ ไอ้ฟ้าเหรอ คนนี้ได้ปืนแล้วนะ ไอ้เสื้อม่วงเนี่ย ตายแล้วแบบปืนตก มาจากทางนู้นแน่เลย นั่นไงมาแล้ว เพื่อนรีบหนีเร็ว ไอ้เสื้อม่วงยิงมันเลย เสื้อม่วงยิง เชี่ย มันดัก มันดัก เสื้อม่วงยิง เสื้อม่วงยิง เสื้อม่วง <laughs> ตายคู่ ด่านเดิม แล้วก็เป็นบทบาทเดิมด้วย ทำไมมีโอกาสการเป็น12แต่ก็ไม่ได้เป็น กูเกลียดจังเลยไอ้คนที่มันใช้ดาบไอวิงนี่แม่งเกลียด เกลียดอย่างแรงเลย hitbox มันขี้ช่อนี่เล่นี่มันเป็นอะไรนี่กระโดดไม่หยุดเลย อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำไม <laughs> กลัวมันยิงใส่เอาไปเพราะว่าทำไมเคยไปฆ่ามันก่อน I am murderer เชื่อได้ไหมเนี่ย อ้าว ฆ่ากันแล้วทุกคน อยู่ใต้ดิน ฆ่ากันตรงใต้ดิน ระวังนะเจ้านูบแกยิงไม่ได้นะ ฆ่าไปกี่คนละ3คน ยังอยู่ด้านล่างอยู่แน่เลย ตอนนี้กำลังคนนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย ฮะ ใครวะ เสื้อม่วงเหรอ ใครเป็น เฮีย เบคอน อย่า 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 เออ ช่วยด้วย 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 เออ อีสองตัวที่เหลือไปอยู่ไหนวะ แม่ยิงทีสิ เออ เจอตัว sheriff แล้ว ยิงมันให้หน่อย แล้วทีนี้ไม่เจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งงกับเสียงเดิน ไอ้นูบมันรู้อย่างนี้ว่าใครเป็น murderer ฆาตกรคือไม่ค่อยรู้อิโนอิเน่ด้วยอะ เฟนเคลมี มึงเป็น teamer กันเหรอ มันดัก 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 ถ้าจะฆ่าก็ฆ่ากันจะได้เอาปืน แต่อย่าไปตายนั้นเลยมึง มึงอย่าไปตายในนั้น กูขอร้อง กูเก็บปืนยาก จะยิงกูแทนไหมเนี่ย กูก็เสียวอยู่นี่ เออ เนี่ยไม่ฆ่ากันอะ teamer เรียบร้อย ฆ่าเสร็จแล้วก็แคมป์ปืนอีก เพื่อนได้ไหมเพื่อน เพื่อน จุก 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 จุกเอาปืน ไม่ได้ ชิบหาย เหลือกูคนเดียวแล้ว แล้วมันไปแอบในห้องน้ำ ขอโทษจ้ะ กูไม่ได้โง่นะ มึงรอซุ่มกูอยู่เพื่อกูใกล้ๆ งับ ไอ้เหี้ย เป็นข่าวหอยแครงด้วยมึงอ่ะ ไอสัตว์กูไม่หลงกลมึงหรอก กูเอาชนะแบบไม่ยิงมึงก็ได้ โอเคมึงไปใช่ไหม นี่แน่ อย่าชะล่าใจจ้ะ ยิงได้ครับทุกคน ฆาตกรทำอะไรอยู่ตอนนี้ กูเก็บเปี้ยยาวว่าจังหวะนี้แม่ง เอ้า <laughs> ฆาตกรอ่ะเขาถูกคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ AFK สุดท้ายเป็นไงยิงสุ่มๆไปเรียบร้อยตายค่ะ น่าจะเป็นคนนี้นะแม่สาว ยิงมาเลย เออ ถูกด้วย โอ้ย แต่คือมันก็มีกันอยู่2คนนั่นแหละที่ AFK แต่ว่าดันไปเลือกคนนั้นสุดท้ายตาย ไอคนนี้แม่งใช้ไอวิงอีกแล้ว ไอวิงนี่ฉันเกลียดมาก คือมันอะไรว่ามันมี hitbox ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรก็เลยไม่ชอบ อ้าย innocent กี่รอบแล้วเออเฮ้ย ไม่เป็นไรมา ก็ไม่ได้อยากเป็น murder เท่าไหร่นะถ้าไปอ่ะ ถ้าไปชอบวิ่งหนีมากกว่า ชอบจุก ชอบอะไร แต่คือ hitbox เกมนี้แม่งคือคุมกำเนิดกูมาก เรากำลังจะรุ่งจะโรจน์อยู่แล้ว แต่ว่าแบบ hitbox แม่งคุมกำเนิดถ้าไป ฆาตกรฆ่าไป2คนแล้วเป็นใคร ฆ่าจากด้านนอก ใครวะ ไอ้ชมพูเนี่ยเหรอ อุ้ยเหี้ย ไอ้เบคอนมีไฟ เบคอนมีไฟ โอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้ อย่าบังไอ้ผมม่วง ฆาตกร Sheriff Sheriff ตายด้านนอกแน่เลย หรือเปล่า เก็บปืนยังเจ๊ ตายไปหลายคนแล้วจังหวะนี้ Sheriff ทำอะไรอยู่ ตายไปหลายคนแล้วนะ พอ Sheriff ตายหรือฮีโร่ตายนี่แม่งก็เสือกไปตายที่ลับๆกูหาไม่เจอปืนอ่ะ มันยังเหลือผู้หญิงไอ้อะไรวะ ผู้หญิงตัวคล้ำๆอีกคนหนึ่งอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเธอเก็บปืนไว้หรือเปล่า เพราะว่า ตายไอ้ตรงที่ตายกันแรกๆนี่คือมันเป็นที่ที่แบบไม่รู้ว่า Sheriff ตายหรือเปล่า เห็นมันเงียบไปเลยไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสักครั้งหนึ่ง อ้าว ตายแล้ว ใช่ไหม อ้าว เหมือนไม่มีปืนเลยนะ แล้วสรุปใครเป็นวะ มันฟังเสียงตีนกูอยู่แน่เลยว่าเสียงตีนกูดังจากไหน ถ้าไปได้ปืนแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอา perk อะไรมา มันเอา perk อะไรมาวะ ไม่ใช่ว่าเอา perk ผีมานะแล้วคือแบบฆ่ากู เจอกูยิงคาตะแกรงไปเลยมึง เต็มคาราเบล โอ้โอ้โอ้ทำไมได้เป็นฆาตกรรอบนี้มา ต่อไปเอา perk อะไรดีวะ ต่อไปเอา perk sprint ไปแล้วกันรอบนี้มา ฆ่าคนจากตรงไหนดีวะ ระหว่างตรงทางตันตรงนี้กับทางตรงนู้น จังหวะนี้แหละ คนเยอะดี ยิ่งคนเยอะถ้าไปยิ่งหาจังหวะนี้ฆ่าไปหนึ่ง ใครมันแอบอยู่ตรงนี้ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ มาให้ฆ่าซะดีไอ้เจ๊ อุ้ยทำไมมันไม่โดนวะเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ ยังเหลือคนบางส่วนอยู่ในนี้อยู่เลย หวัดดีจ้ะ เป็นปืนซะด้วย ชิบหายละ มันยังมีคนอยู่ในนี้อยู่อีกอะแป๊บนึงทำไมจะไม่แคมนะ เอาคนจากในนี้หมดก่อนแล้วกัน เอาไอ้ไฟ ออกมาตอนไหนวะ เรียบร้อย เวลาที่เราจะฆ่าคนแต่ละทีในแบบเนี้ย มันต้องมีชั้นเชิงว่าจะฆ่าตรงไหนก่อน ไม่งั้นแม่งมันเอาปืน เดี๋ยวกู jumper กับ camper ตอนไหน มึงกูแทบไม่ได้กระโดดเลยนะ camper กูแคมป์แค่แป๊บเดียว